บาดนี้เอาละบาดนี้ขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องบาดนี้ คือบางพื้นที่ เพิ่นสิบ่ใส่ข่า คือหมายความว่าเพิ่นว่าถ้าใส่ข่าแล้วมันสิเฮ็ดให้เนื้อปลามันจืด พะนะ แต่ว่า สูตรป๋าดากเนี่ย สิใส่ข่าจักหน่อย ก็ เพื่อว่า ให้มันไปดับกลิ่นคาวของเนื้อปลาปลาตองนี่ลาบปลาตองเนี่ย ให้มันไปดับกลิ่นคาวของปลาจักหน่อย เวลาเฮากินเนี่ย ถ้าเฮากินถืกเนื้อข่ามันก็สิหอม มันก็สิเพิ่มอรรถรสในการกิน ครับพี่น้องครับ อันนี้ คือการทำอาหารบ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่ผู้ใดมัก แล้วแต่ผู้ใดชอบ ไม่มีสูตรตายตัวว่า ของใครอะไรยังไง แล้วแต่ใครชอบ ใครชอบอะไรก็ ชอบแบบไหนก็ ใส่ลงไปเลย นะครับ มันก็สิ เพิ่มรสชาติ เพิ่ม เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าเพิ่ม texture ว่าติ โอ้ย เว้าแล้วก็คันคอ คันเว้าภาษาอังกฤษก็ได้ มันก็สิเพิ่ม อรรถรส เพิ่มรสชาติในการรับประทาน สับ เนื้อปลาแล้วเหรอครับพี่น้อง บัดทีนี้สิตามด้วยขั้นตอนหยังก็ ตำติบาดเนี่ย เพิ่นว่า เนื้อปลาตองเฮาก็สับเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เนื้อปลาตองของเรา เดี๋ยวก็ จะหั่นข่าเพิ่มสักหน่อยหนึ่ง ซอย หั่นข่าเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะ ตำใส่กับเนื้อปลา นะครับ อันนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับ แล้วแต่ใครจะทำไม่ว่ากัน สูตรใครสูตรมัน อร่อย แต่ว่า มันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ มันอร่อยเหมือนกันหมดนั่นแหละ อยู่ที่การปรุงและการทำ แซ่บไผแซ่บมันล่ะพี่น้องเอ้ย ปากไผปากมันกินบ่คือกันดอกเพิ่นว่า ผู้หนึ่งกินจาง ผู้หนึ่งกินเค็ม ผู้หนึ่งกินส้ม ก็กินบ่คือกันดอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นบ่ต้องไป ซีเรียส เรื่องการทำอาหาร มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกอย่าง ไม่มีสูตรตายตัว เสร็จเรียบร้อย สำหรับ เนื้อปลาของเรา นี่ครับพี่น้องเนื้อปลาตองเรา บาดที่นี่ที่ขั้นตอนวิธีต่อไปก็คือการ ตำ ไปเอาครกจะข้าวก่อนรอแป๊บหนึ่ง เสียมา หาเธอ มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง น้ำปลาร้าเขาก็ต้มไว้แล้วหอมห้วยน้ำปลาร้าก็ได้ บาดนี้ตำได้บาดนี้ น้ำมันจนกล้ามขึ้นรถเพิ่นว่านี่ มาแล้ว น้ำมากล้ามขึ้นรถ เหนียวตึง ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ปลา ใส่ครกลงไป ตำทีเดียวเลยบอกว่าคือหลายแต่ว่านำทีเดียวรวดละข้านหลายเที่ย ตำละบานพี่น้องเอ้ยทุกไทยสิได้ตีนหยุมพนละบานเนี่ย เนี่ยเห็นว่าเนี่ย มันเหนียว สิได้ตีนหยุมไปแล้ว เด้อ กินลาบปลาตองน้ำกันพี่น้อง นั่น นั่น งัวดวนเหรอเนี่ยกะจือ เอา ฟง จิบใส่เก่าล่ะ แต่บ่ได้ฟงใส่ขี้ดินมันฟงใส่สาดเนาะ หิวข้าว ห้องทองก่อน เขาสิย่าน นี่สิมาก้มไตอยู่นี่จักหน่อยญาติโยมเขาก็สิแม่นหยังล่ะเขาสิว่าเด้เนาะ พี่น้องป้องปายเขาเจ้าสิว่า ว้ายมันสิว่ายากนี่ล่ะ เหงื่อเริ่มออกแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้วผู้เฒ่า มันคือบ่แจ้งวะหน้าคือแหล่แท้มันเป็นหยังคือหน้าแหล่แท้วะ เนาะ ธรรมชาติจังซี่ล่ะ โอ้ย อ้วนน้ำปลาร้าจักหน่อยก่อน เหนียว ตักปลาร้าใส่เท่าละเยอะเท่าละหลายเด้อเท่าละพี่พอ เดี๋ยวค่อยๆตำไปเรื่อยๆ เนื้อปลา มันสิฟู มันสิอุ่นตุน โอ้ย ว่าตัวสิได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ หัวตักหัวขวมเหรอ ได้ส่งคือบ่ มาเด้อกินลาบปลาตองกับป๋าดาก ลาบปลาตองแก่ ไปใส่ด่างได้ว่า อยู่ตลาดลมเก่า ใส่ด่าง <laughs> อยู่ตลาดลมเก่าว่าน ปลาตองเขาเจ้ามาจากกาฬสินธุ์ตลาด เขาเจ้ามาสู่เสาร์อาทิตย์ ที่มีปลาตองมีอาหารอีสานบ้านน้อยแหละมาเนี่ยทุกอาทิตย์ แต่ว่าไข่มดแดงก็มีอยู่บ่ทันได้กล้าบ่ทันได้กล้านั่นหาพุทธเจ้าดอก แพงโพด ติดตามขั้นตอนต่อไปเพราะขั้นตอนการตำนี่โดนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไป นะครับเด้อเดี๋ยวปิดไปก่อน หัวซักหัวขวมคือเก่าเลยพี่น้องบ่ทันแล้วดอก ยังบ่แล้วดอกตำก็ได้ ถ่ายจะข้าวก่อน เบิ่งหัวซักหัวขวมคือเก่าน่ะ เหนียวครับ ปวด ปวด บ่อยากพาก ปวด เนี่ยมันกินยากเนาะ แต่ก็ยากยาก มันกินบ่จักคำดอก ยามเฮ็ดมันสั่นยากว่าซั่น กินบ่สมอยากกินบ่สมเฮ็ด ตีนอยู่มือเพิ่นว่าล่ะ บ่ตีนอยู่บ่อยู่ ติดกันไปเป็นครก นี่ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปพี่น้อง พอจะข้าวครับ สักครู่ ตำบ่ไหว ปวดแขน สิคนเอาบาดนะ สิคนเอา คนใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้ม คนจนว่าเฮาพอใจพุ้นล่ะว่าเฮาสิเอาข้นเอาเหนียวส่ำใดแล้วแต่ ออกจากครกก่อน นี่ เนื้อปลาที่เฮาตำแล้ว เนื้อปลาที่เฮาตำแล้ว ตัวนี้ที่มาคนใส่น้ำปลาร้าต้มอีกรอบ แต่ติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะเพลง มันเข้าวิดีโอบ่
พี่แว่นตอนบ่ายนอนไหมอะ
ฮะ
ตอนบ่าย
ไม่นอน ไม่นอน วันนี้หมดโอกาสนอนเลย
นึกว่านอนจะได้
ไม่ ไม่ ไม่นอน ไม่นอน บ่ายกี่โมง
ประมาณบ่าย 2 นะคะ
โอเค บาดที่นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ สอรี่เด้อพี่น้อง กล้องอาจสิไหวแหน่จักหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการคน นี่ครับ <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือคนให้มันเข้ากันกับน้ำปลาร้าดีๆ พี่น้อง ผู้ใดอยากกินลาบเหนียวก็ส่ำนี้ก็น่าสิได้แล้วลาบเหนียว สำหรับคนที่อยากกินลาบเหนียว คำเข้า ปั้นคำเข้านี่แก่นๆ ตุ้ยแม่งเข้าคำเข้าหักโลด เอ้า เรียกว่ารุ่นคำเข้าหัก เนี่ย คันได้ประมาณเนี่ย ปรุงรสเลยนี่ คำเข้าหัก แต่ว่าป๋าดากสิเอาเร็วๆ กว่านี้จักหน่อย ค่อยสิดังไฟ ห่อใบตองหมก คือสิบ่กินดิบดอก บ่หาญปานใด บ่มีหมู่ เหนื่อยตัวละ ฮ้อน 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 แดด โอ้ 10 โมงกว่า 10 โมงครึ่งเนาะ มันก็ธรรมดาละ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน ก็รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ครับพี่น้องพอแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุง อาจจะไม่คล่องนะ เพราะเพิ่งจะลองหัดทำดู ไอ้ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเนี่ย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุง เดี๋ยวไปเอามะนาวก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้ย ใจเย็น อาจจะกึบกับกึบกับหน่อยนะ เป็นอย่างนี้ มือใหม่หัดขับ ว้าย สิพา นาวครับ มะนาว ต้องใส่มั่งเดี๋ยวมันไม่ จืด แต่ไม่ใส่เยอะหรอก ใส่เยอะมันเปรี้ยว นะถูกต้อง ไม่ใส่มันจืดใส่เยอะมันเปรี้ยว มะนาวมันเป็นอย่างนี้ ตามนั้น ใส่ ลงไป บีบ ชิโตมาเตะ ใส่ลงไป มะนาวสัก ครึ่งลูก พอ อีกนิด ใส่ลงไป ไป เราไปหาเครื่องปรุงกัน ย้ายสำนักงานไปหาเครื่องปรุงกัน ข้างหลัง พริกข้าวคั่ว น้ำปลา ที่ลืมไม่ได้คือชูรส <laughs> ไปพี่น้องเรา เอา นี่ เอาไป นี่ เช็ดมือก่อนโอ้ขออภัย มันย้อนแสง ภาพ ย้อนแสง ก็เลย ทำให้ ขาดอรรถรสในการชม ครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา ตรา ฤาษีแบกกุฏิ โฆษณาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณา น้ำปลาตาฤาษีแบกกุฏิ ครับ ต่อไปเลย ชูรส ตามชอบ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่เยอะอร่อยเยอะแต่ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยเลยอย่างเขาว่าใส่เข้าไป พริกป่น เฮ้ย ถือกล้องให้หน่อยวะ เอา <laughs> หาตัวช่วย ไม่เป็นไร ทำเองก็ได้ พริกป่น นี่แหละ นี่ พริกป่น อุ๊ยอุ๊ย มือทำไมมันสั่นวะ สงสัยยังไม่ได้แก้ <laughs> ตอนเช้ามือสั่น ขออภัย ขออภัยมณีศรีสมุทรสุดสาคร เป็นอย่างนี้ เรื่องปกติ ต้องไปคิดอะไรมาก ตามด้วย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ใส่ เยอะแซ่บแซ่บเยอะ มันจะทำให้ เนื้อปลา ข้าวคั่วเวลามันสุกแล้วมันจะแตกมันจะเหนียวมันจะทำให้เนื้อปลา นุ่มเหนียวหนึบ ตามอัตภาพ สัก4 ช้อน 4 ช้อนชา เพราะอันนี้ ไม่ทำให้ผมร่วง ไม่เป็นไร โอเค ติดตามด้วย เกลือ นิดนึง นิดนึง น้ำปลาตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำปลาตาฤาษีแปดกุฏิ ใส่ลงไป นิดนึง คนก่อน แล้วก็ชิมก่อนค่อยปรุงอีกรอบว่า รสชาติได้หรือยัง โอ้หอม หอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยห่วยโลด ข้าวคั่วตำใหม่ๆ ครับ ไม่อยากพาก อิหยังวะ ขาดพริกบ่อน ใส่ลูกโดดบ่นี่ ใส่ลูกโดดจักหน่อยเนาะลาบปลานี่ เดี๋ยวเอาลูกโดดเดี๋ยวไปหาลูกโดดมาใส่จักหน่อยลาบปลาละหมกบาท บุญวาสนาผู้ใดพ่อซีด <laughs> ลูกโดด ผู้ใดพ่อมีซีด นำลูกโดดอ่ะ ลองเบิ่งตัวพ่อเอ๋ย เดี๋ยวก็ได้พี่น้องเอ๋ยซิมก่อน เดี๋ยวขออนุญาตวาง กล่องจะเข้าซิมกัน ซิมเบิ่งสาเกิน ขออนุญาตวางกล้องจักคราว ซิมซี่ละ เนี่ย ขออนุญาตซิมเบิ่งสาเกิน ตุ้ย โอ้ ขาดเค็มบ่ น้ำใส่อีกกันนะ วันนี้น่าสูแมงวันไหม เอาเธอ เอาต้นหอมมาให้หน่อยสิ ใส่พริกจักหน่อยก่อนพี่น้อง บ่เผ็ด สงสัยสิใส่ลูกโดดพุ้นละ นำลูกโดดจักหน่อยพอดี คิดว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ใส่หอม เดี๋ยวหั่นหอม แล้วก็ก่อไฟ หั่นหอมแล้วก็ทำห่อหมก ทำหมก หมกปลาตอง หมกลาบปลาตอง โอ้ย จะเป็นหยังดอกแดงแดงวืบวืบวืบวาบมาขวางหน้าจอพี่น้องเอ้ย นี่ขออนุญาตบาดคำเวลา เพิ่นอยากออกกล้องนำปะนะ
โอ้ย
อ้วน ได้ยินว่าพุ่นน่ะ ได้เลย ซิมได้นี่ ต่อไปเป็นขั้นตอนการซิมตุ้ยได้นี่ ตุ้ย แซ่บตำเนี่ย แซ่บตำลาบปลาตองล่ะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ลาบปลาตองรอใส่หอมเท่านั้น โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ลาบปลาตอง สูตรป๋าดาก แซ่บคือเก่าพะนะ